โอ้อันนี้น่าสนใจ มีคนบอกว่า พาร์เกอร์ใช้พลังแมงมุมตัวผู้สะกดจิตตัวเมียได้
ให้ตายสิพอได้แล้ว
เคแช่เจ้าแห่งแมงมุม
<laughs> เราอยู่บนนี้ทั้งวันได้ไหมอ่ะ ข้างล่างวุ่นวายชะมัดเลย
แท้จริงแล้ว Spider Man คือเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าปีเตอร์พาร์เกอร์
ฟังนะ ผมไม่ได้ฆ่ามิสเตอริโอ โดรนต่างหาก
โดรนพวกนั้นเป็นของเธอ
ใจหนึ่งเธอรู้สึกโล่งใช่ไหม
หมายถึงอะไรอ่ะ
ตอนนี้ทุกคนรู้ความจริง ไม่ต้องปิดบังหรือโกหกใครอีกแล้ว
จะบอกว่าฉันไม่เคยอยากโกหกเธอเลยนะ จะบอกคนอื่นได้ไงว่าเราเป็น Spider man ตอนนี้คนรู้กันทั่ว ฉันไม่ได้ห่วงตัวเองหรอกแต่มันกำลังทำร้ายคนอื่น ฉันคิดมาตลอดว่าจะแก้ไขเรื่องนี้ยังไง
แล้วปีเตอร์ มีอะไรถึงได้มาเยี่ยมฉันล่ะ
ขอโทษที่รบกวนนะฮะ
ได้โปรดพวกเราช่วยคนครึ่งจักรวาลมาด้วยกันนายสุภาพเกินไปแล้ว
โอเค สตีเฟน
ยังไม่ชินแต่ก็โอ
ตอนที่มิสเตอริโอเผยตัวตนผม ชีวิตผมพังไม่เป็นท่า ผมกำลังคิดว่าคุณสามารถเสกให้มันไม่เคยเกิดขึ้นเลยได้ไหม
สเตรนจ์อย่าใช้เวทมนต์นั่น มันอันตรายเกินไป ก็ได้ ไม่ใช้ ทุกๆคนบนโลกจะลืมเรื่องที่ว่าปีเตอร์พาร์เกอร์คือ Spider Man
เดี๋ยวนะ ทุกคนเลยเหรอ เหลือไว้สักคนสองคนได้ไหม
เวทมนต์เลือกคนไม่ได้หรอกนะ
งั้น MJ ก็จะลืมเรื่องทั้งหมดที่เราผ่านมาด้วยกัน
เลิกยุ่มย่ามกับเวทมนต์ได้แล้ว
โอ้พระเจ้า เน็ตเขาเป็นเพื่อนซีผมป้าเมย์ก็ควรจะรู้ความจริงนะ
หยุดพูดได้แล้ว
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เราแปลเปลี่ยนเสถียรภาพของเวลาและอวกาศ มัลติเวิร์สคือสิ่งที่เรายังรู้น้อยนิดจนน่าเกรงขาม ปัญหาคือเธอพยายามใช้ชีวิตสองแบบ ยิ่งนานเท่าไรยิ่งอันตรายขึ้นเท่านั้น ระวังสิ่งที่นายขอให้ดี พาร์เกอร์ สวัสดีปีเตอร์ Spider-Man No Way Home สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์